อืม นี่ใช้ครีมอะไรเนี่ยทำไมหน้าขาวจังวะ <laughs> ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Roblox นะครับกับเอ่อ map เนี่ยครับที่เป็นคนหายักษ์กับคนซ่อนเป็นคนตัวเล็กเนี่ยครับก็คือยักษ์ vs คนจิ๋วนั่นเองฮึบกำลังจะเริ่มพอดีเลยแม่ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะเจาะซะเหลือเกินหนึ่งสองสาม let's go อ้าว <laughs> ไม่ใช่เหรอก็คือรอรอบต่อไปอ๋อนี่ไงก็คือรอบต่อไปเนี่ยจะเริ่มภายในสิบ เก้า แปดเห็นไหมแง่ถือว่าดีเลยแง่ใครที่แบบอยากเล่นมาก็กดจอยตามมานะ <laughs> ใครก็แบบว่ากดจอยตามมาได้เพราะผมเปิดเออให้จอยตามเข้ามาแล้วเนี่ยครับเฮ้ย อยู่ไหนวะ <laughs> ใครที่อยากเล่นก็กดติดตามโปรไฟล์ใน Roblox ผมไว้นะครับอุ้ยนี่ไงเนี่ยคนหาเขาก็จะเป็นคนยักษ์เนี่ยที่สามารถปาของได้เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยจะพยายามไม่ตายเนี่ยท่านผู้ชมคือโดดขึ้นมาก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องหาที่ซ่อนนะสำหรับเกมนี้เออผมคิดว่าที่ซ่อนที่ดีที่สุดเนี่ยคือที่ที่สามารถวิ่งได้นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองเนี่ยเขามาฝั่งนี้แล้วก็หลบมาฝั่งนี้เป็นไงแหมแล้วก็ตายแล้วตายเลยนะ <laughs> อย่าหาตายเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องค่อยๆเล่นเหมือนเขาส่องหาอะไรบางอย่างซึ่งน่าจะเป็นผมหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้เป็นเป็นกระจกมันทะลุไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโดดเฮ้ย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  <laughs> เฮ้ยติดอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยติดเลยวะโอเคซ่อนอยู่ในกล่องนี้ผมติดบั๊กผมเข้ามาอยู่ในกระป๋องอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วผมจะอยู่ในนี้เลย <laughs> ว่าขี้โกงมากๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็น เอา <laughs> เอาตายแล้วเหรออ๋อ player life โอ้ player เหลือแค่สี่คนเนี่ยที่ยังไม่ตายส่วนผมเนี่ยตายแล้วฮะรอรอบต่อไปกันเลยดีกว่าหมดเวลาใกล้หมดเวลาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ไงหมดเวลาโอ้โหฝั่งคนซ่อนเป็นฝ่ายชนะเนี่ยก็คือคนหาเนี่ยไม่สามารถหาคนซ่อนเจอทั้งหมดเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มภายในสิบ สิบ สิบเอ็ดวิ <laughs> แม่เวลามันก็นับไวภาคไม่ทันเลยทีเดียวโอ้ยหกวิเท่านั้นมารุ้นกันดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเป็นคนยักษ์หรือว่าเป็นคนจิ๋วที่ต้องไปแอบกันนะผมอยากเป็นคนยักษ์มากเลยเพราะผมอยากเป็นคนหามากตอนนี้ โอ้อยากรู้สึกว่าเวลาเราสูงเนี่ยเราจะเป็นตัวยังไงโอ้กลายเป็นคนซ่อนนะ <laughs> โอ้อยากเป็นคนหาจะได้เป็นคนซ่อนโอเคตรงนี้คืออะไรเฮ้ย เฮ้ยวาร์ปมาทำไมเฮ้ยประตูประตูไปแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ย <laughs> เมื่อกี้มันจะเฮ้ยตรงนี้จุกได้อุ้ยมี cooldown นึกว่าจะสามารถเล่นได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เดินทะลุไม่ได้เฮ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยโอเคเราขึ้นไปสอดส่องนะครับว่าเขาเนี่ยเออกำลังจะไปหาเอ่อที่ไหนก่อนเราจะได้หนีทันโอเคผมมีประตูมิติที่สามารถ teleport ได้พอไอ้ตัวนั้นมันเดินเข้ามาใกล้ๆเราก็จะหนีเป็นไงตัวจิ๋วแต่สมองไม่จิ๋ว <laughs> แม่ไอ้คนยักษ์มาดิเราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆบอกเลยเฮ้ยเขาเห็นเราเปล่าเฮ้ยอย่ามาแย่งกันใช้ประตูดิเพื่อนประตูเป็น cooldown นะเพื่อน <laughs> ขอร้องเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนหนีไปเพื่อนเฮ้ยประตูประตูวับไม่ได้คนเยอะอุ้ย เฮ้ยขอเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยทำไมเราตายก่อนบ้านก่อนเมืองก็ตลอดเลยวะแบบว่าแบบรอเกมเริ่มแต่ละรอบนี่สองสามนาทีเว้ยแต่พอไปเล่นจริงเนี่ยเล่นได้สามสิบวิตายเฮ้ยรอบใหม่ก็มาถึงแล้วเนี่ยรอบนี้ผมเป็นคนจิ๋วที่ต้องเออซ่อนแอบจากคนยักษ์เหมือนเดิมแม่คนยักษ์ก็มีคนเดียวคนจิ๋วเหลือแค่ห้าคนเนี่ยตอนนี้ซึ่งผมขอรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วตานี้ผมจะเอาจริงนั่นเองโอเคเราพยายามอย่าโผล่เนี่ยไม่งั้นตายแน่เคิร์ฟโอเคคนยักษ์มันทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้เว้นแต่มันจะปาของมา โอเค เออมันน่าจะเล็งเราหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายอีกแล้ว <laughs> แม่คนยักษ์นี่มันเก่งเกินไปแล้ว เห็นไหมบอกแล้วนั่งรอสองสามนาทีได้เล่นทีละสามสิบวิตายเนี่ยเนี่ยเรามาดูได้นะเว้ยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหคนนั้นเขากำลังจะตายแล้วโดนคนยักษ์กำลังไล่ล่าเขาแต่เขาโอ้โหจุกจุกโหดมาก <laughs> ไปจุกโหดมากเฮ้ย เฮ้ยเขาเล่นไงอ่ะเป็นคนจิ๋วที่โหดมากๆเลยคนนั้นอ่ะ เห็นไหมตรงเมาส์ผมชี้อยู่อ่ะ น่าจะตายแล้วแหละ <laughs> นั่นไงกลายเป็นศพแล้วแม่คนยักษ์ทำไมเจ้าถึงใจร้ายได้ขนาดนี้แม่ใจไม่เพื่อนเอ้าตายเหมือนกันเหรอเอ้ารอบที่แล้วเขาฆ่าเรานี่หว่าคนเนี้ย <laughs> คนนี้รอบที่แล้วเขาเป็นยักษ์ไม่ใช่เหรอเฮ้ยอย่าอย่าอย่า <laughs> แม่ถ้าเราได้เป็นยักษ์เนี่ยเราขอฆ่านายเป็นคนแรกนายคงไม่โกรธกันสินะ เฮ้ยคนรอดเหลือแค่คนเดียวเนี่ยครับซึ่งเขาอยู่ตรงไหน เออผมขอโดดหาหน่อยแล้วกัน มันอยู่ไส โอ้อะไร เฮ้ย <laughs> ไอตัวนี้ระวังตัวไว้เลยเพื่อนเราฆ่านายแน่ๆเพื่อน <laughs> เฮ้ยแน่คนคนรอดคนสุดท้ายน่าจะอยู่บริเวณโอ้โหแพ้ครับผมฝั่งคนจิ๋วแพ้คนยักษ์ชนะโอ้โหขอเป็นคนยักษ์ได้ไหมผมจะไล่ฆ่าคนนี้ก็ฆ่าผมตาที่แล้วเมื่อกี้เลยใช่ไหม นายสองคนไม่รอดจากน้ำมือเราแน่ๆบอกเลย <laughs> ขอให้เป็นคนยักษ์เถอะ ฮึบเป็นคนอะไรเป็นคนจิ๋วอีกแล้ว <laughs> เป็นคนจิ๋วอุ้ยคนนี้โอ้โหมาเกิดใกล้กันด้วยขอร้องขอร้องได้ไหมเพิ่งเล่นเพื่อนขอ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 เถอะเพิ่งได้เล่น ฮึบวาร์ปโอ้อุ้ยเอ้าอยู่ในนี้เข้ามาได้เอ้าก็ไม่ออกดิแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็ซ่อนยาวเลยดิมันฆ่าเราไม่ได้ดิใช่ไหมล่ะ <laughs> วันที่เพื่อนเราว่าจะฆ่านายอ่ะแต่นายแบบไม่ได้เป็นคนจิ๋วไงแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนยักษ์ด้วยเอ้าออกไปไหนเพื่อน มันปลอดภัยจะตายเพื่อนนายจะไปไหน เฮ้ยออกมาทำไมเฮ้ยประตูเปิดเปิดเปิดสิเฮ้อ <laughs> เออเกือบแล้วแล้วประตูตรงไหนอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เราเข้ามาจากทางนั้นทางนี้ไปไหน เออไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> รอให้แบบเหลือคนสุดท้ายเนี่ยเราค่อยออกไปดู ไม่ดีกว่าออกมาดูเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ไม่ไม่เห็นใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว <laughs> เฮ้ยเกือบโอเคข้างในนี่ปลอดภัยมากแล้วคนยักษ์เขาจะหาเราไง เฮ้ย จีเนียสสามร้อย ไอ คิว อยู่ในนี่แหละไม่ออกไปหรอกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแขนอะไร โอเค <laughs> อยู่ในนี้ต่อไม่มีอะไร อุ้ยเหลือสามคนโอเคสวยเพื่อนอีกแค่สองนาทีประมาณสองนาทีเท่านั้นเพื่อนเราก็จะชนะแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะ เฮ้ยออกไปได้ไหมเนี่ยออกไปได้ไหม <laughs> ไม่ออกไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยอีกสองคนเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอ่อทำเพื่อทุกคนเนี่ยโดยการที่เราจะอยู่ในนี้ไม่ออกไปไหนเพื่อชัยชนะของฝ่ายคนจิ๋วเฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดข้างนอกต้องมีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหเหลือแค่ผมคนเดียวเนี่ยครับตอนนี้ แม่เราก็ไม่ออกไปเพื่อชัยชนะยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายคนหาใช่ไหมแบบฝ่ายคนยักษ์ถ้าเกิดไอ้พวกคนจิ๋วมาแอบในนี้หมดเราจะฆ่าเขายังไงเนี่ย เออเนี่ยแปลกผมอยู่ในนี้ตั้งนานผมยังไม่ตาย <laughs> มันเปิดประตูได้โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ย มันเปิดประตูได้นี่เองเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอีกสี่สิบกว่าวิ อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งคนยักษ์อย่าพึ่ง โอเคตรงนี้เราปลอดภัยมากเลยนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเขาเดินมาฝั่งนี้ปุ๊บเราก็มุดประตูหนีไงอ่าเป็นไง ฮัลโหลเห็นเราหรือเปล่าอุ้ยมันหมอบดูมันหมอบดูเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลไปแล้วเฮ้ย จุกไงมาดิมาอีกดิ ฮัลโหล <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยระแวงผมระแวงมากตอนนี้ฮึบอีกสิบห้าวิเท่านั้นเพื่อนจับตาดูเราไว้ให้ดีโอเคเราจะค่อยๆเล่นอุ้ยเก้าวิโอเคโอเคโอเค ระแวงหวาดระแวงไปหมด โอเคเราจะชนะ <laughs> เราจะชนะจริงเหรอเฮ้ยชนะเฉย <laughs> แม่สเต็ปแอบอยู่ในตู้นี่มันได้ผลดีจริงๆเลย